ว่านั่นเลยวะเป็นนั่นเลย
ได้ลูกสองคนเนาะ
อืม
ผูกไว้ข้อยนั่น
บ่ แต่ปักยังน้อย
ผูกจนรู้จัก เพิ่นพะคานน่ะนะ
อืม
ความคานจั่งซี้
อืม
เราลงไปดำนาดำหยังซี้ มีแต่ผูกไว้ก็นั่งข้าวเม่าอยู่หั้นแหละ
อืม
อยู่เทิงเถียงหั้นน่ะ
เออ บ่
ผู้นี้
เห็นมีผู้ไว้เพราะยันตกเถียง
เออ คันบ่ผูกไว้ก็ย้านตก
เจ้าผู้ไว้นั่นเลยผู
เอาฝ้ายนี่แหละผูก
กแข็งบ่
ไว้ อั่น ผูกขา
ผูกขาไว้
เออ แต่หลิโตนชาติแต่คราวยังน้อย
เออ
คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นก็บ่ได้เฮ็ดนานะ บ่ได้ดำนา
อืมอันลุงพลนี่เด้สะได้ออกมาเป็นนั่นเลย
ลุงพลนี่บ่ได้ยาก อันนี้มันลูกใหญ่แล้ว
ได้คนเอาแล้วบ่
เออ แต่กี้บ่มีผู้เอาให้
อืมอันนี้บ่ยากเนาะอันนี้ได้ออกมานะ
ผู้นี้น่ะก็ เอื้อยเบี้ยวก็ยังน้อยหั้นนะ
เออเออเบี้ยยังน้อยอยู่
ได้ลูกพี่เนาะเอากันยังบ่เป็น
อืม
ข้อยว่าแต่คราวยังน้อย
แต่ เก่าแต่กี้ได้อันนั้นแล้วบ่ ชุดเจ้าไปน้ำเพิ่นไปน้ำเกณฑ์ ไปน้ำเกีย
ไปนำเกียน
อืม
แต่สมัยเกียน
อืมกี่เกียนเนาะ
ข้าวก็เกวียนแก่ ข้าวก็ได้
เข้ามาแต่บ้านนั้น
มันคอ
บ้านคอพู้ไกลอยู่บ่ไปบ้านคอน่ะ
แต่เขาเจ้ายังน้อยก็เกิดอยู่พู้น
อ๋อ
โอ๊ย ไอ้เสือเพิ่นว่าอีเวสิแกงหน่อไม้ แต่ว่าบอกให้มอดอยู่ บาดนี้ อั่น เว้าพื้นผูกเลานี่แต่เลายังน้อยพู้น ผัดลงเฮ็ดนานะ
อืม
บ่มีผู้เอาให้
อืม
จนเกี่ยวข้าว
อืม
ผูกตั้งแต่ยามดำ
ผู้ เออแล้วนั้นเขาเมายาแล้วไปเพิ่นค่าผู้แข้ง
นิสัยเลาล่ะเป็นคนช้า
เออ
ใหญ่มาแต่ว่าข้อยว่าเป็นนำ
เป็นน้ำผูกแข้งไว้บ่บ่
เออ เป็นคนบ่แข็งแรง
อืมแต่อันนั้นเดะสะเอ้ยเดะเอ้ยเดะสะ
ดี เอ้ย นั่นเอากันก็บ่เป็น
มันยังน้อยอยู่
เอาผูกใส่อู่ไว้นอน มันนอนแล้ว แม่ก็ลงมาลกกาแล้วบัด
อืม
โอ๊ย ฮกข้าวสารมาป้อนน้อง ยังบ่ทันได้ใหญ่ แบบว่าน้องนอนอยู่เปลนอนอยู่อู่
อ่าอ่า
ผู้เอื้อยหั้น
อืม
กับยายเบี้ยวหั้นล่ะ
เออ
ข้อยได้ลูกพี่ยังว่า
เออ โหปีท้ายปีบ่
เออ
เออคือนั้นละสมัยแต่เก่า
บัดนี้ผูกแต่ยามลงนาก็จนว่าเกี่ยวข้าวแล้ว
โหปีท้ายปี
จนรู้จักความ คันเราสิลง เราสิไปเฮ็ดเวียกจั่งซี้ ก็คลานกะตับกะตับก็เดตีนใส่บ่วง เฮ็ดเป็นบ่วงหั้นนะผูกไว้ย้านตก้เถียง
โอ
ย้าน
อย่าตกถิงอืม
ไปไล่งัวไล่ควาย
แล้ววันนี้อันพุทธุพองเดี๋ยวจะไปขุดบ่ขุดหน้าเฮ้อบ่ขุดบ่สมัยเจ้าน่ะ
ไถ ควายแต่สมัยแต่กี้
เอาควายเนาะเอาควายไถเนาะ
แต่สมัยแต่ข้อย
เจ้าสาวนี่เลยยังได้กว้างเทนานี่ขุดไปเรื่อยๆบ่
เว้าพื้นอยู่พู้นเดะ ห้วยลึก ห้วยอยู่บ้านค้อ
หัวเลอะ อยู่บ้านคอบ่อ๋ออันนี้นะอยู่บ้านคอ
เออ อันนี้ย้ายมาพี้บาดนี้
อ๋อเอ๊ะนั่นเลยจังย้ายมา
เออย้าย มัน อั่น
เอามาเงินน่ะสิไปซื้อนี่
เป็นจั่งใดล่ะ ฮะ
ทำสิซื้อน่ะเอาเงินมาสิไปซื้อ
ซื้อเพอ
เขาเจ้าสิลูกใหญ่เป็นสาวแล้ว
จังได้ย้ายมานะบ่
เออ
มันเป็นในเรื่องบ้านคอนะ
โอ้ตำบลมันโคอันเด้มองไปเจ้าว่าท่านไปจักเทื่อเนาะ
อืม คอยยังไม่ได้ไปจักเถอะ
เออ คุณลุงพลไป
บ่ อืม อัน
บ้านใหญ่หั่นล่ะ
บ้านใหญ่นะบ้านคอเนี่ยเนาะ
ตำบลมันค้อ
เอ้า ย่าโทรมาบอก
อืม
อำเภอท่าอุเทน
ฮะ
ย่าโทรมาก่อนบอก
เออโทรหาเจ้า
อันนี้มันบอกมีเน็ต
บ่ อืม
แล้วก็ไม่ได้อยู่นี่อยู่ข้างในนู่น
บ่
แมน
ก็ยังสิคือเขาอัน
อันนี้เครื่องนี้มันดับ
โทรหาสุเจ้าว่า
นั่นหั่นแหละ นะ
จะเขากินอยู่ไปถามเมื่อเขาซะก่อนเขาไม่ได้ประเต็นไม่อันปุ๊ก็ไม่ได้มา
จังว่าหั่นล่ะ
ซื้อมาโลด ซื้อมาก็กินคือกัน
อ่ะ บ่
หั่นดิ
ตามคือเมื่อวานนี่นะบ่
เออ
บอกป้าแตนก็กินคือกัน
บ่
ป้าแตนอยู่ไสป้าแตนบ่ทัน
เราไปพูดเราไปพาโอมไปหาหมอ
ลูกที่ไอฟอนกับไอรอนนี่ก็ ปีละลูกคนนั้น
ที่บ่ ปีละลูกเออ
เครียดแห้งเด้อเอาออกมาทอด
เออจังว่าหั่นล่ะไปซื้อตำบักหุ่งมาไว้ถ้าทอดก็แห้งแล้วก็
เอามาทอดแล้วก็
อืม
บ่าย สอง
แต่ว่าเขาเรากินตอนเลอแล้วเขายังทอดเธอดอก เอามาทอดนี่ก็ได้เนาะเบิ่งค่อยไปเอามาเฮอกัน
นี่ได้ไข่เตานี่ต้มไว้
ต้องหม้อก่อน ย่ากระทะห้างเหรอ เชฟเหล็กกระทะห้างเหรอ
ฮะ ฮะ
อันนี้ไม่ใช่เชฟเหล็กกระทะห้างอันนี้เชฟเหล็กกระทะไหม
กระทะห้างว่ะ
เขาไม่ให้ควันมันขึ้นดิ
มาไม่ต้องกลัวเขาทำอะไรก็กินของเขาอยู่ มาไม่ต้องกลัวเขาทำอะไรก็มากินของเขาอยู่ ค่อยกันเถอะ
คนกำลังใส่
หายไปไหนแล้วแม่ครัวเนี่ย กระทะไหม้แล้วแม่ครัว เออ แม่ครัวหายกระทะไหม้แล้ว
คุณหายกระทะไหม้แล้วใช่ไหม หากระทะให้หน่อย
ตอนนี้เชฟกระทะห้างคนใหม่นะครับ
เนี่ย
เมนูอะไรเนี่ย
ทอดเขียดไชโย
<laughs> ไหม้แล้วไหม้แล้วนั่นนั่นนั่น
ทอดเขียดไชโย เขียดก็เขียดไม่ธรรมดานะคะเขียดไชโย เราต้องเอามายาวๆเพราะมัน ไฟแห้งไฟแห้ง
ของเขาอะไอ้อะไรเชฟกระทะห้างไอ้นี่เชฟกระทะไหม
เชฟกระทะไหม
<laughs> เชฟกระทะดำ
เชฟกระทะเดือดเพราะตอนนี้กำลังร้อน
ดูว่าออกมาจะได้กินได้ไหมเนี่ย
เออ โอ้โหย่า อะไรนะ
อ้าวก็จะว่าเขียดไชโย
เอาละว้า
เย้ เขียดไชโย
ตากแดดก็กินได้แล้วมันสุกแล้ว
เอาไปทีละน้อย
ทอดปุ๊บกินปั๊บ
เออเราปุ๊บกินปั๊บเลยเนี่ย
อันนี้ของใครที่เขาปลูกไว้ของย่า
มันวิ่งไปถ่าย นะ
ต้นหอมต้นอะไรย่า
ของนี่เหรอของย่าพา
ต้องทีละน้อยทีละน้อยนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวแหละพอดีเขาอยู่ห้องแล้ว
ห้อยเชือก แถว นี่มันเชือกเลยตัดภาพอเล็กมันห้อยเชือกได้ภาพมันเป็นก่อนมั้ง อเล็กมันห้อยภาพ
ลุงช่างพาลุย
เล็กมันห้อยเชือกนะ
หมายถึงห้องอเล็กเป็นไงที่ไหน
เอา
ไว้ กินเนี่ยก็ใส่ไปว่า
วันนี้เป็น
บอนี่แม่เล็กที่เราสอนน้องกินไหม
โอ้ย
มันเอามันอยู่มันถูกมันถูก
ทำกุ้งทอด
ไหนตรงไหน ไหน เดี๋ยวพี่ไหน เอาชี้ ตามตัว ก่อนบ่เกาะเลย ไม่ก่อน ไล่กัดกันไป
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่
แอบมือหมา
นะคะวันนี้
แอบมือหมา
ย่า จะเป็น
แล้วขยันมาเลยแล้วก็เลย
เชฟ บัว อะไรนะ ชโย ปุบชโยปุบชโย
ชัยโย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 
ร่วงแล้วร่วงแล้ว
ไหนร่วงแล้วบ่
เป็นไง
เหรอ ไม่เป็นไร
วันนี้เขาเอาต้นอะไรมาปลูกต้นใหญ่อะ
มันเป็นพันธุ์ของมัน
เหรอ
เออพันธุ์ใบใหญ่ๆนะก็ได้หัวใหญ่ๆนะ
สว่านเจาะเหล็กมีบ่
นะ
ดอก เอาหัวฟาดเลยบ่ ดอกเอาหัวฟาดมันนั่นบ่
ปลูกเลยป้าเขายังลอง
ฮะ ไปแล้วมันเชื่อมเจาะเหล็ก
เอาลืมมาจับหางมันออกเดี๋ยวบัด
เจาะเหล็ก
โอ้
ก็ดังพลาดพอได้
บ่เป็นหยังมันเป็นท่านอยู่หยะ
ดัง บ่
อืม
อุ่นปีกไก่ไปเถอะจ้ะ
อ้าวกระดองออกจาก อันนี้แหละมันน่ะ
นั่นน่ะ
กระโดดออกแล้ว
สามตัวแล้ว
สองตัวแล้วกระโดดไปแล้ว
อืม
ชัยโยโฮฮิวไปแล้ว โอ๊ย
เอาไป
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
ขาตะเกียบเอาใส่นี่ด้วย
เอา
ถูกแล้วเนี่ย
สุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว ได้แล้วนี่ไปปิ้งเลยนะ มาหยามา เอามาเสื้อเค้กใส่โย
เอาเดี๋ยวเอาใส่โต๊ะ
อันนี้บอก
เออเออใส่เลย
มันอันนั้น
มันเป็นหยัง
มันเป็นพลาสติก
บ่เอา
โย
อืม
ได้แล้ว เขียดชโย
เต้นย่านอันนี้มัน
เอาลงมาสั่งลงมาก่อนมันนี่
ฮะ
ว่าอันนี้ ย่านต่ำ
ตะปูนะบ่
อืม
เอามันออกจากก่อน
บ่แม่นตะปูเหรอเสียนไม้มัน
เอาสามไทยเคลียร์ออกก่อน
เอาออกก่อน มันอันนี้มันเคลียร์ออกก่อนมันอันนี้มันควัน
มาเคลียร์ออกมา
เคลียร์ออกก่อน
อุ่นซื่นนี่ล่ะหมดเอาเสร็จนั่นไว้
พอพอแล้วแค่นั้นพอแล้ว
เออเอามา
เอ้ย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกกดไลค์
กิน เคลียร์เคลียร์กบเคลียร์เขียดจะได้แปะนาทีละ
เคยกินอยู่
สวัสดี